ซึ่งการใช้งานก็สามารถเอาไปใช้กับระบบเทรดของทุกคนได้เลยนะครับ ถ้าได้ อินดิเคเตอร์ตัวนี้ไปนะ ก็ไม่จำกัดว่าจะต้องไปเทรดตามที่เงื่อนไขที่ผมบอกอย่างเดียวนะ ก็เอาไปใช้ตามระบบเทรดของทุกคนได้เลย อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเทรดด้วยระบบของ FMC ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมากราฟวิ่งขึ้นมาในชุดนี้ ถ้าเราเทรดด้วย FMC เราจะเห็นว่าเป็นการสร้างของชุดกันลงมาเป็น BOS แล้วก็ BOS ใช่ไหม และชุดไหนคือชุดของ short ล่ะ ชุดไหนเป็นชุดการเปลี่ยนเทรน เราจะมองเป็นชุดสวิงนี้ไหม แทนที่เราจะไปมองชุดสวิงนี้ เรามองตามของสัญญาณ indicator เห็นไหม มันวิ่งตักขึ้นมาได้ ถ้า FMC เราก็จะมองชุดนี้เป็นชุดการเปลี่ยนเทรนเป็นชุด short ใช่ไหม หลังจากเกิด short ก็คือการเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้น โดยการใช้ indicator ตัวนี้ในการช่วยอ่านราคาของการเปลี่ยนเทรนได้ตาม FMC นะครับ แทนที่เราจะไปเดาว่าชุดนี้เกิด short แล้วก็ BOS หรือเราจะไปตี Fibo แล้วก็หาว่ามันวิ่งขึ้นเท่าไหร่ เราก็ใช้ indicator ตัวนี้ในการช่วยหาจุดในการเปลี่ยนเทรนได้นะครับ ชุดสวิงที่เรามองว่าเป็นชุด short ก็คือชุดนี้เห็นไหมครับ มีสัญญาณในการกลับตัวของ indicator ด้วยนะครับ เราก็ใช้ชุดนี้เป็นชุดของการเกิด short หลักการเทรดของ FMC ก็คือรอให้มันย่อลงมาก่อนใช่ไหม แล้วเราค่อยไปหาจุดในการเข้าเทรดตามโซนแนว Fibo หรือจะเข้าเทรดด้วยโซนของจากแนวต้านเป็นแนวรับจากแนวรับเป็นแนวต้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นชุดนี้ไหม ที่มันขึ้นย่อมาข้างบนนี้ แล้วก็ย่อลงมาจากชุดนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ แล้วก็จากที่ย่อลงมาแล้วทะลุเบรกขึ้นไป ส่วนนี้เราจะอ่านโครงสร้างของราคาว่าเป็นแนวรับแทนนะครับ เรียกว่าจากแนวต้านเป็นแนวรับนั่นเอง เมื่อเกิด short แล้วมันก็ย่อลงมาอยู่ในชุดราคาของแนวรับจากแนวต้านเป็นแนวรับนี่ เราก็ตีโซนมาตรงนี้ มันย่อลงมาทดสอบแล้วก็เข้าเทรด order buy ขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะรอสัญญาณในการเข้าเทรดในการกลับตัวแล้วก็เทรด order buy ตามก็ได้เช่นเดียวกัน โดยการโฟกัสเข้าเทรดตาม indicator ก็คือให้เราโฟกัสเข้าเทรด order buy เราใช้ indicator ตัวนี้ไปประกอบกับระบบเทรดที่ความรู้ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ หรืออย่างเช่นถ้าทุกคนเทรดด้วย demand supply เนี่ย แทนที่ทุกคนจะไปเทรด order sell ลงมา ทุกคนก็รอให้มันย่อลงมาอยู่ในโซนของมันก่อน โซน demand supply ก่อน แล้วก็ค่อยจะเข้าเทรด order buy ขึ้นไปตามหน้าเทรดของ indicator ตัวนี้ก็ได้ เห็นไหม มันเป็น อินดิเคเตอร์ที่สามารถช่วยเราอ่านโครงสร้างราคาได้นะครับ ถ้าเราเทรดด้วย FMC นะครับ แทนที่เราจะไปสุ่มหาตัวของ short เนี่ย เราเอาตัวนี้มาช่วยในการหาก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อตักขึ้นเห็นไหมครับ มันก็เกิด short สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เรารอก็คือ ใครจะรอให้เกิด BOS แล้วค่อยเทรดก็ได้ หรือรอเทรดในช่วงของโซน จากแนวต้านเป็นแนวรับ จากแนวรับเป็นแนวต้าน หรือตี Fibo zone แล้วเข้าโซน 50% หรือ 61.8% แบบนี้ก็ค่อยเข้าเทรดก็ได้เหมือนกัน หรือจะเอาไปเทรดร่วมกับระบบเทรดอื่นๆก็ได้ เช่น Elliott Wave นะ ถ้าเป็น Elliott Wave ล่ะ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดแรกของ Elliott Wave เรียกว่า Wave 1 ก็ได้ หรือว่าเป็นชุด sideway การพักตัวที่เรียกว่า correction เป็นการพักตัวเพื่ออะไร เป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อไง เห็นไหม อ่านตามโครงสร้างของชุดราคา Indicator โดยการให้มองหน้า buy ใช่ไหม ชุดนี้เป็นชุด 1 สร้างเป็น ABC เห็นไหมครับ ตี Fibo ไปอยู่ในโซนที่จะเข้าเทรดก็เปิดออเดอร์ buy ไปแค่นั้นเองนะครับ อินดิเคเตอร์ตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกันก็ได้เหมือนกัน หรือจะเทรดด้วยระบบไหนอีก ระบบของ Harmonic Pattern ระบบแนวรับแนวต้าน ระบบของ ICT นะครับ หรือเทรดด้วย Fibo ทับซ้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ว่าพวกเราได้ไปแล้ว พวกเราจะเอาไป backtest ในระบบเทรดของพวกเราเองนะครับ ที่มีอยู่แล้วก็เอามาประกอบกับการเข้าเทรดในหน้าเทรด อินดิเคเตอร์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน